ทำแบบนี้นะ เวลาอยู่ที่บ้าน หลายคน อาจจะสงสัยได้ว่า ได้ไหว้พระสวดมนต์มาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที การจะไหว้พระสวดมนต์และทำให้ชีวิตดีขึ้นนั้น มีหลักด้วยกันสี่ข้อ คือหนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ สอง ให้เทวดา ร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร สาม เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรม และสี่ บุญกุศลได้ส่งผล เมื่อองค์ประกอบทั้งสี่ข้อครบถ้วนบริบูรณ์ ชีวิตก็จะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้น ความสุขกายสบายใจ พร้อมทั้งทรัพย์สินโชคลาภก็จะตามมา องค์ประกอบหลักสี่ข้อในการไหว้พระสวดมนต์ จะอธิบายให้ละเอียดดังนี้ หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ การสวดมนต์ภาวนา ทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้าน หรือแม้กระทั่งเปิดเสียงสวดมนต์แล้วสวดตาม ซึ่งกุศลผลบุญนั้นเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะ แต่กำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นการสวดมนต์ภาวนา ที่ได้กำลังบุญมากพอ ควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ ซึ่งการสวดมนต์ก็คล้ายกับการนั่งสมาธิ ถ้าจิตสงบขณะนั่งสมาธิเพียงชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ก็ยังได้อานิสงส์ผลบุญ มากกว่าตักบาตรถวายสังฆทาน ฉะนั้นแล้วการสวดมนต์ภาวนาขณะจิตเป็นสมาธิ ก็จะได้กุศลผลบุญที่กำลังมากกว่าเช่นกัน การสวดมนต์จึงให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวด ไม่วอกแวก ถ้าจิตกำลังคิดก็ให้รู้ว่าคิด แล้วก็ดึงกลับมาที่ตัวอักษร เป็นวิปัสสนา หลายคนหลายท่าน ที่สวดมนต์คิดเพียงว่าแค่สวดให้จบบทแค่นั้น จะทำให้ชีวิตดีขึ้น จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ และซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวดร้อยแปดจบ ก็ยังไม่ได้กุศล เท่ากับสวดเพียงจบเดียว ขณะจิตที่เป็นสมาธิ และนี่จึงเป็นเหตุผล ที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผลนั่นเอง ผู้ปฏิบัติ ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติเป็นประจำ ดังนั้นการสวดมนต์ไม่ใช่แค่หนึ่งวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี ซึ่งแต่ละคนใช้เวลาไม่เหมือนกัน ที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิได้ ในขณะสวดมนต์ องค์ประกอบข้อที่สอง คือให้เทวดาร่วมอนุโมทนาในการสวดมนต์และให้พร ทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์ก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศล เราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้น และท่านก็จะประทานพรให้เราได้สมหวัง แต่ด้วยมนุษย์เหม็นสาบกิเลส เทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจึงน้อยนัก อย่างมากก็แค่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว พรที่ได้รับจึงส่งผลน้อย เราจึงต้องทำให้ตัวเองบริสุทธิ์เป็นภาชนะที่สะอาดพร้อม ที่จะรองรับสิ่งที่ดี ที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยการสมาทานศีลห้า อัญเชิญเทวดาทุกครั้ง เพื่อให้เทพเทวดาทั่วสากลโลก มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา เมื่อเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา หรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรให้แก่เรา ให้เกิดผลได้ทันตา ดังนั้นการไหว้พระสวดมนต์ก็ควรปฏิบัติดังนี้ด้วย ข้อที่หนึ่ง การอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ สอง ตั้งเทียนที่เชิงเทียนให้เรียบร้อย จากนั้นทำจิตให้สงบ เริ่มจากจุดเทียนทางซ้าย ให้ระลึกถึงพระธรรม ทางขวา ให้ระลึกถึงพระวินัย นำธูปสามดอก จุดไฟจากเทียน จากนั้นปักธูปดอกที่หนึ่ง ระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ ดอกที่สอง ระลึกถึงพระบริสุทธิคุณ ดอกที่สาม ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ถ้าไม่สะดวกจุดธูปเทียนก็ไม่เป็นไร แต่ต้องตั้งเทียนและปักธูปไว้ แล้วกราบหนึ่งพระพุทธเจ้า กราบสองพระธรรมเจ้า กราบสามพระสังฆเจ้า ข้อที่สาม บทบูชาพระรัตนตรัย บทที่สี่ บทนมัสการพระรัตน บทที่ห้า บทชุมนุมเทวดา บทชุมนุมเทวดานี้เป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าได้ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ จะสามารถทำให้พระพุทธรูปที่ไม่ผ่านการพุทธาภิเษกกลายเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเป็นการเชิญเทพพยดามาสถิต หรือปกปักรักษาหรือกราบไหว้ พระพุทธรูปองค์นั้นๆ และยังเป็นการเชิญเทวดา มาร่วมอนุโมทนาบุญ การไหว้พระสวดมนต์อีกด้วย ข้อที่หก บทอาราธนาศีล บทที่เจ็ด บทนมัสการพระพุทธเจ้า บทที่แปด ไตรสรณคม และบทที่เก้า บทสมาทานศีลห้า เราต้องสมาทานศีลชำระจิตใจ ให้สะอาดก่อนสร้างบุญกุศล บทที่สิบ บทถวายพร บทที่สิบเอ็ด บทชัยมงคล บทที่สิบสอง บทชัยชปริต บทที่สิบสาม บทชินบัญชร บทที่สิบสี่ บทอิติปิโส บทที่สิบห้า บทแผ่เมตตาตนเอง บทที่สิบหก บทแผ่เมตตาสรรพสัตว์ บทที่สิบเจ็ด บทแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล บทที่สิบแปด บทให้อโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ถอดถอนสาบาน และข้อสิบเก้า ข้อสุดท้าย บทอุทิศบุญ แผ่เมตตาครอบจักรวาล มาถึงองค์ประกอบข้อที่สาม เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม เคยไหม เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยสมหวัง ไม่เคยได้โชคเลย แต่ทำไม คนอื่นขอพร ถึงได้ตามที่เขาปรารถนา บางคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพแล้ว ชีวิตดีขึ้น แต่บางคน บูชาแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เงินก็ไม่ได้ โชคก็ไม่มี สาเหตุก็มีอยู่สองอย่างคือ บุญกุศลน้อย หรือเจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวาง ซึ่งทั้งสองสาเหตุก็มีวิธีแก้ไข ดังนี้ บุญกุศลน้อยก็แค่ทำบุญเป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์ ทำทานตามกำลังศรัทธา เมื่อได้เงินจากการทำมาหากิน ก็แบ่งไว้ทำบุญบางส่วน บางคนบุญไม่ยอมทำ บุญเก่าก็ไม่มี แต่ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรให้เราได้อย่างไร ทำบุญแล้ว เราจะต้องอุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพร เพื่อเชื่อมบุญให้ท่าน ได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้าน บูชาพระพิฆเนศ พญาครุฑ พญานาคราช หรือนางกวักกุมารทอง แล้วอุทิศบุญให้เสมอเสมอ ไม่ว่าจะทำบุญทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ หรือเจริญภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อได้ขอพร ก็จะทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ตามที่หวัง แต่ไม่ว่าจะยังไง พรจะเกิดผลไม่ได้ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรยังคอยขัดขวาง เจ้ากรรมนายเวรยังเป็นอีกสาเหตุที่คอยขัดขวางการเจริญรุ่งเรือง ไม่ให้ชีวิตเราดีขึ้น บางคนถึงสงสัยว่าที่ผ่านผ่านมาทำบุญใหญ่ตลอด เป็นเจ้าภาพหล่อพระสร้างโบสถ์วิหาร แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที ก็เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมอโหสิกรรมให้ นอกจากจะทำบุญให้แล้ว ก็ยังต้องกรวดน้ำให้ถูกต้อง เพราะบางทีเราทำบุญใหญ่ เราส่งไปไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวร บุญที่ได้ทำก็จะเป็นเสบียงบุญรอโอกาสที่จะส่งผลในภายภาคหน้า ดังนั้นแล้วจึงต้องส่งผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง ด้วยการกรวดน้ำให้ถูกต้อง การกรวดน้ำส่งผลบุญ เราต้องส่งผ่านพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ให้ท่านเป็นพยานในบุญที่เราสร้าง ด้วยการกรวดน้ำลงดิน นอกจากนั้นให้เชื่อมบุญกับผู้ที่มีวาสนา บารมีสูง อย่างพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูอาจารย์ทั้งหลายที่เรานับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านได้บำเพ็ญบารมีมามาก เพื่อที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต บุญบารมีท่านจึงมีกำลังสูง ซึ่งท่านยังเมตตาโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์อีกด้วย ดังนั้นจึงต้องเชื่อมบุญให้ท่านช่วยแผ่เมตตา ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา เมื่อได้กรวดน้ำ หลังจากไหว้พระสวดมนต์ หรือทำบุญทุกครั้ง จนเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ จากนั้นแล้วผลบุญทั้งหมดจึงจะส่งผล องค์ประกอบข้อที่สี่ บุญกุศลได้ส่งผล การไหว้พระสวดมนต์เป็นการทำให้ผลบุญส่งผลเร็วขึ้น แต่การที่ส่งผลนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีและบุญกุศลที่ได้ทำในอดีตและปัจจุบัน ดังนั้นผลบุญของแต่ละคนที่ได้รับจึงไม่เหมือนกัน ถ้าอยากสุขสบายในภายภาคหน้า ก็ให้ทำบุญทำทานเยอะๆ ซึ่งก็แล้วแต่อานิสงส์ของบุญแต่ละอย่างที่ได้ทำ ผลบุญจะส่งผลแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของกรรมดี กรรมชั่วในแต่ละบุคคล บางคนอาจจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทอง แต่ได้ความสุขทางใจ ปราศจากโรคภัย บางคนอาจจะได้มิตรภาพบริวารที่ดี ปัญหาต่างๆคลี่คลาย ดังนั้นจงอย่าน้อยใจในโชคชะตา อย่าโลภในผลบุญ ที่ได้ จงเกินกำลังบุญตัวเอง คิดเสียว่าเราโชคดีที่ไหน ที่ได้เกิดในพุทธศาสนา ที่มีคำสอน ให้เราลดละทำกรรมชั่ว ให้สร้างแต่กรรมดี